สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาเจอกับนาลายเนาะครับตีกระสูบนะครับ เขื่อนน้ำอูนเนาะ เดินแช่ไข่เนาะครับ ติดตามชมผลงานนำกันครับ ว่าจะมีผลงานให้นานาได้ชมหรือเปล่าเนาะ นี่ก็ ขอสิงกิ่งนะครับ ของหยา ของหยา เอาโดน <laughs> ตัวแรกมาแล้วครับ
ดูไซส์ก่อนดูไซส์ก่อน
<laughs> ตัวแรกมาแล้วครับ
โอ้เป็นจะใส่ไงอยู่
นี่ ยกลอย <laughs> บ่ใหญ่บ่ใหญ่ <laughs> ฮะ อันไหนก็ นับหนึ่งนับหนึ่ง โดน โดนอีกหนึ่งแต้ม
Okay.
แต่วน <laughs> ตัวบ่ใหญ่ดึงเบรกฮอดบ่ออก ตัวบ่ใหญ่ดึงเบรกฮอดบ่ออกซั่นเนาะ <laughs> ตัวบ่ใหญ่ เกียกเลยเด้ไม่เรียกนี่ แต่เก่า โอ้ย งานคว่ำตัวล่ะ
I love you.
กิ๊ก ไอ้แรกก็กิ๊กเลย ว่าไงดอกเบรกหวาน เบรกหวานเบรกหวาน <laughs>
อ้าวอ้าวมาที่หลังคือได้ว่า
เอา
บ่ขึ้นฟังเลยบ่
โอ้สวยอยู่ เต็มปาก
ฟังดี
เย้มีอยู่แนวตัก นี่ เต็มกระช่าง <laughs>
มาเต็มไอ้เหงื่อเต็มข้อเลยบ่
เนี่ยเขาเตรียมข้อข้าครับ
มีครีมอยู่บ่ล่ะ
นี่อยู่ แต่รู้แหละปลดง่ายอยู่ เยี่ยงปลาปีเตอร์เพชร
น่ะ ได้ปลอมไปแล้วอุ้มยา
คนตีไปเลยปลอมหลับกี่นี่ ถือหม่องเพิ่นพอดี
มันมีตามคนหนึ่งหรอ
จักแล้ว <laughs>
เม็ดทองเหลืองมันหันซึก
บ่อยากหมุนบ่
ขายอยู่วะ ไอ้เขียวทองเหลืองข้างในมัน
เกี่ยวอันใด
ทองเหลือง
อ๋อ
มันเป็นอยู่ต้นในนะ มีบ่หั่นน่ะ
น่าจะมีนะมี
ตัวนี้ก่อน
บ่รู้คือกันดิ
ทางไหลก็สู้ไม่ไหวควรท่าน ยัง
มีตัวเดียวกระสูบทน
บ่แม่นเมื่อกี้นี่
บ่อันเนี้ยข่อย ดึง มันอันนั้นมันของหญ้า เอา <laughs> สองแล้วนะ นี่ โอ้ชะโดปอก โอ้ยชะโด
แม่นประตู
โอ้ยมันประสวด
โอ้ยลายยังบ่เหี่ยเลยเว้ย
ไล่มาท่านหลืบอยู่
พอดีพอดีไป ถูกแม่นเลย
ไล่ยังพันเหลือบเลย ชะโดปอก
อยู่บนตัว เอางานหรือของขาด
จักแล้ว <laughs> เนี่ยมันบ่เห็นเนาะ อยู่ไกลเนาะ
เดี๋ยวมากินจะเป็นจังได
อืม
พี่ เดี๋ยวละมั้ง
เอาโดนอีกแล้ว <laughs> ตัวเล็กตัวเล็ก ตัวเล็ก ตัวเล็กตัวเล็ก
น้อยมันกิน อย่าหนีอย่าหนีสั่นอยู่นี่
อืม
ไว้นี่เท่า
<laughs> ตัวเล็กตัวเล็ก มันต้องมีใส่ ไงหรอแม่
มันเป็นครอบครัวจังไง
เที่ยวเขาเที่ยวออกแล้วเนาะ ต้องเที่ยวเขาเที่ยวออกละ
เครื่องติดต่อ
โอ้ โอ้หลุดซ้ำบ่ โอ้ยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่
เดี๋ยวนี่เด้ ตัวมันไล่ปลานี่
<laughs> มาเด้อมาเด้อมาเบิ่งกูว่าปลา
กูมีปัญญาคือมันเลย
<laughs>
ไอ้กล้องบ่ดีบ่
โอ้ย คือกันสิ่งกิ่งคือกัน <laughs>
เยอะมืออาชีพเพิ่นเป็นมือโปรแล้วเด้
อืม ฝึกวีซ่าดูดิ
ตอนที่ท่งขางที่แล้วนี่ เรื่องบ่ได้ปลานี่
เอาเอาเอา <laughs> ตามมาคว้าตามมาคว้า ว่าเป็นตะลุดเถอะล่ะ นี่ เออเออเออโอ้ยหลุดอีหลี โอ้ย กระสั่งน้อยโพด เขา บ่ละ เฮ้ยอุตส่าห์ เอากระสังตัก หาคนเอ้ย มันติดมินนะ มันติดมินมันเกาะหน่อยๆนึง มันก็เป็นตะลุดละกว่ากูเสียอ่อน แนวตัก